สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android Alpha Coustic รุ่น Gold Series นะครับ สเปค Ram สาม Rom สามสิบสอง Cpu แปด core นะครับ กับ เจ้า Toyota นะครับ ตัว Leader นะครับ อันนี้เราเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เล่น เอฟเอ็ม
ก็ยังมีการสื่อสาร
นะครับ
ทางนี้ก็เป็นห่วง
ลิงก์พวงมาลัยบวกลบ
แต่ว่าไม่ทราบสถานการณ์ที่แท้จริงทางนู้
ใช้ได้หมดนะครับเลื่อน
นลังเลว่าจะกลับมาไม่กลับมาดี
โหมดนะครับ เนี่ยเราเลื่อนได้หมด อันนี้แผนที่นะครับ แผนที่เราก็สามารถเรียกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ พัทยา อ่า การประมวลผลก็จะเร็วนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามสุขาภิบาลห้าซอยแปดสิบ
อ่าเนี่ยครับลื่น ลื่นดีนะครับ ทัชสกรีน อันนี้เราออกมาเล่น YouTube ก็ได้นะครับ เนี่ย อ่า
เยสมีซาร่าประคองอยู่เหลือบแล้วเหลือบแล้ว
อ่าครับ
แล้วไหลให้โมซาลาห์ปิดเกมแล้วของทางลิเวอร์พูล
อันนี้ลื่น
ลูกแบบนี้นี่ ช่วงหลังหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ทัชสกรีนลื่นนะครับประมวลผลไวนะครับ
แบ็ก ดิอาส
เนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับผม หรือจะแบ่งสองหน้าจอก็ได้นะครับ เนี่ย กดแบ่งสองหน้าจอ อ่า เนี่ยครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ หรือจะจอเต็มก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ กล้องถอยหลังเดิม อ่า เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เสียงเพลงก็ยังเล่นอยู่นะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ แล้วก็จะมีแอป Play Store นะครับ เราสามารถ เราสามารถอ่า เข้าแล้วก็โหลดอะไรได้นะครับ เนี่ยอันนี้ อันนี้ยังไม่ล็อกอินนะครับ ถ้าลูกค้ามี Netflix มีอะไรพวกนี้ครับ เล่นได้เยอะนะครับ มี Equalizer ปรับแต่งเสียงได้นะครับ เนี่ย ได้หมด อันนี้ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ เราจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้ครับ นักร้องข้ามกำแพง เดี๋ยวมันซ้ำกันนะครับ The Voice Thailand อ่า เนี่ยครับ ประมวลผลเร็วนะครับ ปึ๊บมาปั๊บเลย เนี่ยครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับ ช่างวัดขอบคุณครับ